黒ヤギの角笛がすでに 鳴り響いている。
Guten Tag เราผู้การทุกท่านนะผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือ
焦ることはない。
Graf Zeppelin นะผมก็เล่นโดย
心して待つがよい。
HardtobLam นะ ก็ เช็ครายชื่อครับผม ห้องนี้มี tier 8 กับ tier 7 นะ ซึ่ง ผมก็เพิ่งจะหายไข้มานะผม ถ้าเสียงแปลกๆก็ตามนั้นนะผม โอเค เดี๋ยวโจมตี เจ้าชายก่อน เรียบร้อยครับผม 2 ฮิตนะ Citadel 2 ด้วยครับผม ก็ นอกจากเช็ครายชื่อก็มาดูว่าผมว่ามีเรืออะไรบ้างนะ ก็ CV ฝั่งละ1 DD ฝั่งละ2 Cruiser ฝั่งละ 4 แล้วก็ Battleship ฝั่งละ 5 นะผม แล้วก็ทำไมถึงเล่นเซฟเฟรินเนาะ ก็เพราะว่า patch ใหม่มันปรับมา จริงๆไม่ใช่ปรับเซฟเฟรินหรอก เนื่องจากว่า patch ใหม่มีเรือใหม่มาเยอะแยะ มีเรือแปลกๆแบบใหม่เยอะแยะมากขึ้น เซฟเฟรินก็เลยเล่นยากมากขึ้นนะผม จากที่ต้องเล่นด้วยตอกับ ตอกับ Secondary เนาะ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ต้อง ปรับตัวใหม่นะครับผม Secondary แทบจะไม่ได้ใช้ถ้าไม่จำเป็นนะ แล้วก็ตอเนี่ยก็โอเคอาวุธหลักเหมือนเดิม แต่ bomb กับ rocket นี่ต้องเอามาใช้ด้วยครับผม ใช้ให้เป็นด้วยนะครับผม โอเค การเล่นต่อก็เหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรมากนะ ก็เซฟฟิลินก็ ถ้าเล่นต่อก็ถ้าเป็นอยู่แล้วก็สบายๆครับผม เดี๋ยวตรงนี้ตีที่ชานฮอสนะผม นี่ผมเล็งพลาดนะ เพราะว่า นึกว่าชานฮอสจะลดความเร็วหลบ นิวออร์ลีนนะ ได้1ลูกครับ กลับมาโจมตีชานฮอสนะผม เมื่อกี้นิวออร์ลีนก็เปิดเครื่องบิน fighter เนาะก็ ไม่เป็นไร เรา อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะผมและอย่างนิวออร์ลีนก็หนีห่างไปแล้ว ได้3ลูกจากชานฮอสนะผม โอเค นี่ก็หยิบ bomb มาผม เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะผมว่า work ไหมเดี๋ยวยอร์กทาวน์มาปล่อยเครื่องบิน fighter อัดหน้าเรา คือมันไม่ได้ spot เรานะ เครื่องบินไม่ได้ spot เรานะ เครื่องบิน fighter อะ แค่กวนไม่ให้เราปล่อยเครื่องบินง่ายแค่นั้นเองครับผม ไม่ได้ spot เราเลยนะ โอเค เดี๋ยวโจมตีคาตาลูน่าก่อนนะผมว่า work ไหมนะ ซึ่งใน นี่เป็น replay เนาะ ผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามัน work แต่เดี๋ยวให้ดูว่าผมว่า work ขนาดไหนนะ โอเค ทิ้งโดน1นะผม Citadel 1นะ ก็ถือว่าโดนแล้วกันเนาะ ทิ้ง10โดน9ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ส่วนเรื่อง เรือที่มีคนขออย่างเช่น เรือสลาวา หรือก็ อีกลำก็รีวิววินคอนซินเนาะ สองลำนี้ผมจดไปแล้วแหละก็ ไม่ต้องห่วงครับผมจดไปแล้วเดี๋ยว เล่นนะผมเล่นให้ดูแล้วก็เอามารีวิวด้วยแหละ เนาะ ก็ไม่ต้องห่วงครับจดไปแล้วไม่ลืมไม่ลืมส่วนคนที่ขอเรื่องว่าโอนกัปตันยังไงแล้วก็แนะนำเรือผมอันนี้เดี๋ยวผมทำแยกอยู่แล้วแหละฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าผมจะลืมนะแต่ก็ ต้องขออภัยครับผมถ้าช้านะเพราะว่า รักษาคออยู่นะก็ มา test แล้วกันว่าไหวไหมนะผมคอในวัน นี้ <laughs> นะ ก็ test ในคลิปนี้เลยเมื่อกี้ทิ้ง bomb ไปก็ pen 1 over 1เนาะซึ่ง pen ก็ได้ Citadel นะผม โอเคเดี๋ยวผมบอก trick รอบหน้าถ้าหยิบ bomb นะ อันนี้ก็หยิบต่อไปก่อนนะผมโจมตีคาตาลูน่าได้นะ ก็ตั้งใจทำแบบนั้นนะผม วิกตอริโอเดินมาข้างหน้า โอ้ ไม่ทันนะผม ถ้าผมปล่อยไปด้านซ้ายของวิกตอริโอซ้ายมือเราอะผมกลับขวาเรือของวิกตอริโออะ เราก็สามารถโจมตีคาตาลูน่าได้นะแต่กลัวว่าจะไม่ทันนะก็เลย ปล่อยพลาดไปแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจำที่วิกตอริโอแทน <laughs> ยกทามาเล่น หน้ากองเรือเรามากเลยอะแบบเรือฝั่งเรือเราก็เยอะมากนะ ตรงนี้เป็นกองเรือเลยนะแต่แบบยกทางมาเล่นอะ ก็เหมือนกับเราอะผมเราก็เล่นแหละแต่แบบเราเล่นแบบปลายๆครับผม กว่าศัตรูจะรวมกลุ่มเข้ากองเรือกันก็ใช้เวลา5 นาทีเข้าไปแล้วอะ เมื่อกี้เครื่องบินเกี่ยว เราก็ ไม่เป็นไรอะก็เรียกกลับ เอา rocket มาเล่นแทนนะทุกอย่างของเซฟรินเป็นอาวุธแล้วนะครับผมใน patch นี้นะ เครื่องบินเกี่ยวอีกแล้วโอเคเอาเก็บครับ อ่ะหยิบ bomb มาแทนเลยเมื่อกี้เกี่ยว bomb เราก็หยิบ bomb มาแล้ว วิกตอริโอซ่อนอยู่ในควันนะเดี๋ยว ก็โจมตีคาตาน่าแทนนะผม ถ้าเราเห็นวิกตอริโอเดี๋ยวก็โจมตีวิกตอริโอได้นะ เรือฟันท้านะ โผล่มาอย่างนี้ บินหลบๆหน่อยครับผม ก็เดี๋ยว ก้มดูแล้วก็ปล่อยเครื่องบิน fighter ไว้ครับ เอาเรือหลบหลังภูเขาหน่อยครับผมเห็นตรง IA ไหมครับที่พวกกองเรือเราอยู่อะนะ IA กับ เจ้าชายเราอะ เดี๋ยวผมจะเอาเรือไปหลบตรงนั้นแทนนะผม ไม่งั้นเดี๋ยวโดนฝั่งลาย1กับ2นี่ยิงมานี่รู้เรื่องนะ กด ทิ้ง1ได้1ครับผม ดิจิเดลเนี่ย ก็โอเคอะโอเค เดี๋ยวมาบอกทริคนะผมก็หลักการนะ ควบคุมทั่วไปเลยครับผมควบคุมทั่วไปเลยเป้าไปนิดนึงอะแล้วก็กด S ครับผม
では始めよう。
กด S ค้างไงนะ
我らの破壊を。
ห้ามปล่อยนะผมแล้วก็ค่อยทิ้งนะ เดี๋ยวหยิบบอมมาใหม่รอบหน้าผมจะอธิบายแบบชัดเจนเลยนะผม ก็คือ ตอนที่เราควบคุมเครื่องบินบอมเนี่ยเราก็ควบคุมทั่วไปได้เลยครับผม WSD อะไรได้หมดเลยนะ แต่ตอนจะทิ้งอ่ะอันเนี้ยจะต้องฟิกครับผมคือต้องทำให้ได้นะตามเงื่อนไขนี้ แล้วจะทิ้งโดนนะครับผม เดี๋ยวฟันท้ายิงต่อใกล้เลยอะ เพื่อนเล่นได้ครับไม่เป็นไร ตั้งใจจะช่วยนิดนึงนะแต่ก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเพื่อนต้องเหยียบต่อเรา มาโจมตีโฮแทนนะผม รอแป๊บครับ เอา rocket มาเล่นนะผม rocket ก็เหมือนกับ bomb นะคือเก็บไป1 squad ได้ก็ดีครับผม แล้วก็ rocket เนี่ยตามจริงต้องเก็บตัวแบบเมื่อกี้ไหมก็ไม่ต้องก็ได้นะผม เราเก็บไว้ตอนแบบใกล้ถึงก็ได้ผมประมาณ8โลก็เก็บไปก็ได้นะแต่ไม่ต้องกด skip นะครับผม หรือว่าประมาณ6โลก็เก็บได้นะผมเพราะว่า เนื่องจากเครื่องบินบินช้าเนาะแล้วก็ ทำให้ เราเหมือน slingshot เหมือนอินโดได้ง่ายนะครับผม อันนี้ผมกด S นะครับผม rocket ของ Zeppelin ก็มี trick นะผม ถ้าเรากด S ค้างนะกด S ค้างตอนที่เราเล็งเนี่ย เป้าแนวตั้งครับผมจะถีบเล็กลง แต่ถ้ากด W จะกว้างขึ้น นะครับผมถ้าใครเล่นและสังเกตจะเห็นตรงนี้นะผมว่า มีกว้างกับหุบได้นะผมเวลาเรากด W กับ S นะ เรือเราโดนเห็นแล้วก็เรือดีๆเดินเข้ามานะ ตรงนี้ smoke เต็มเลยนะแล้วก็ไม่น่าเข้าไปนะ มีทั้งเซชายกับ เวสต์เวอร์จิเนียนะ มาโจมตีนางาโตะที่อยู่ข้างหลังยอร์กทาวน์ดีกว่าครับ โอเคหลักการนะผมก็คือ control ทั่วไปเลยนะเดี๋ยวแล่นเรือหลบเลย control ทั่วไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมอันนี้ กด S ค้างนะอันเนี้ยกด S ค้าง ตลอดห้ามปล่อยนะผมแล้วก็ทิ้งระเบิดไป ห้ามปล่อยเลยนะครับผม ขอย้ำอีกทีนะว่าห้ามปล่อยนะเดี๋ยวอากิสกิโผล่ละอันนี้ ล็อกเป้าไว้แล้ว ต้องจัดการเลยดีๆแล้วแหละเพราะว่าอยู่ข้างหน้าแล้ว อย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ใช้ กัปตัน อุนเทอร์เจนนะฉะนั้น จะไม่ได้ skill อะไรเพิ่มเยอะแยะนะครับผม คือถามว่าถ้าหากมีใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับผมแล้วแต่คนนะแต่ผมเอาไปให้แม็กอิโมแมนไปแล้ว ก็เลยมองว่าเซฟรินไม่จำเป็นต้อง มีกุนเทอร์ก็ได้ครับผมเพราะว่าไม่ได้เอา secondary ไปกวาดเหมือน patch ก่อนๆนะผม ก็เลยมองว่าไม่จำเป็นแล้ว ตรงนี้หยิบ rocket มาก็ เจตนาก็พวกเรือดีๆเนี่ยโอ้โหปาดไป กันทีเดียวก็ครึ่งหนึ่งแล้ว เล็งเผื่อเยอะๆครับผม เจอเรือฝรั่งเศสนี้ 4.31 อะ 4.31 4.35 นี่ก่อนยิง rocket นะ 3 ลูกครับผม ได้มานะแล้วก็อากิสกิกำลังโดนเราใช้ secondary ยิงไปเรื่อยๆด้วย
終わりだ。フーネブレ。
จมเป็นที่เรียบร้อยครับผม เล็งเรือฟันท้านต่อเลยฮะ ระวังตอจากอาคิสกิด้วยฮะก็เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าหาอาคิสกิเพื่อหลบตอแหละ เดี๋ยวหลบแป๊บครับ หยิบบอมมาผมก็เดี๋ยวบอกทริคอีกรอบหนึ่งฮะ ยิงไปเรื่อยๆต่อเรามาต่อมาจากเรือฟันท้าโอเค พอทนนะพอทนนะ
終わりだ。フーネブレ。
โดนต่อโอเคยิงเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ปืนรองเราจะได้เอาไว้เล่นกับพวกเรือ ดีๆเท่านั้นเลยนะผม แล้วก็เนื่องจากว่ากัปตันที่ผมมาใช้เนี่ยยังไม่มี skill point ยังไม่ครบครับผมถ้า point ครบผมก็จะอัพเพิ่มระยะยิงแหละ โอเคมา ไม่โอเคเลย <laughs> เพราะว่า โดน flak gun ปาดไปก็เลย พังหมดแล้ว เปลี่ยนไปใช้ต่อครับเมื่อกี้หยิบผิดแล้ว โพตรงนั้นใกล้จมนะผมปล่อยไปฮะเดี๋ยวเพื่อนยิงเคลียร์เองได้นะ เดี๋ยวโจมตีนางาโตะครับผม มุดหัวโจมตีแล้วผมไม่ต้องแคร์เครื่องบิน fighter อ่ะ พอโดนเกี่ยวก็เอาเก็บครับ เอาอาซาชิโอะมาเบียด ผมโดนเล็งแล้ว
鉄と
เจ็บหนักครับ
血の匂い。
นางาโตะยิงมาโดนเรา4ลูกนะ ยิงมา4ก็เจ็บอะ เบียดเราจังเลยอะ ยังเบียดอยู่นะเนี่ย เอา rocket มาเล็งที่สชาครับผมกด Engine Cooling วิ่งเข้าไปหาเลยนะ สังเกตดีๆว่า
鉄と
จะเดินหน้าหรือเดินหลังนะ
血の匂い。
แล้วก็ยิง rocket ไป ตั้งใจจะช่วยเรานี่เองครับผมแต่แบบ <laughs> ตั้งใจจะช่วยแต่จะฆ่าเราตายนะเมื่อกี้โอ้โห เจตนาดีแต่ว่าแบบ มันร้ายนะเจตนาดีหวังร้ายเนี่ย และอย่างเราก็แล่นออกมาจากสโมกอยู่แล้วผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ย ชายเมื่อกี้จมไปแล้วผมเราก็โจมตีนางาโตะต่อนะ
終わりだ。
นางาโตะยิงเรา
フーネブレ。
โอเคก็จมทุกลำครับผมโอ้โอ้โอ้เจ็บนิดหน่อยครับผม ก็
敵にふさわしい場所は
ได้โอเคเลยแหละทริคประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้เลยแล้วกันว่าสอนทิ้งบอมเป็นไงนะ
墓以外あらぬ。
สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ไว้เจอกันในคราวหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่มมุมมองกับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนเราได้โดยตรงในการกดลิงก์ข้างล่างครับผม Tipme นะตอนนี้ก็ไปแล้วไปพักผ่อนคอก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวกลับมาทำคลิปเยอะๆแหละ เจอกันครับ